สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซีทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำวันนะคะคำพยากรณ์ดวงประจำวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวมีค่าครูนะคะ ไอ ดี ไลน์ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมนะคะ ของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันประจำวันอาทิตย์ที่สิบสี่นะคะ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ หมอฟ้าก็ฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มาเริ่มต้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่คนวันอาทิตย์นะคะ มาดูนะคะว่าชาววันอาทิตย์นะคะ จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ ขอโทษนะแป๊บหนึ่งนะ คนวันอาทิตย์นะคะคนวันอาทิตย์เจ็ดเหรียญนะคะ เรียกว่าช่วงนี้อาจจะต้องนำเงินเก็บเงินเก่าออกมาจับจ่ายใช้สอยนั่นเองนะคะ หรือใครบางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของการหารายได้เสริมนะคะนะ เรียกว่าจะลงทุนทำอะไรดีในช่วงนี้นะคะ ราชินีดาบนะคะ ดูเหมือนใครบางคนจะทำงานใกล้ชิดกับผู้บังคับบัญชากับหัวหน้างานนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจความรับผิดชอบค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่า เอ่อ งานที่เรารับผิดชอบอยู่อาจจะสร้างความกดดันให้กับตัวเราก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะห้าถ้วยอาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนเกิดขึ้นนะคะ ชาววันอาทิตย์นะคะ ดูเหมือนจะกำลังคิดถึงใครบางคนที่จากไปคิดถึงเรื่องราวเก่าๆคิดถึงอดีตคิดถึงสิ่งเก่าๆอยู่นะคะ ในตอนนี้อยู่กับปัจจุบันนะคะ แล้วก็เดินไปยังอนาคตจะดีกว่านะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้การเงินตึงมือเหมือนกันนะ แต่ก็ยังเรียกว่ายังยังมีเงินเก็บเงินเก่าพอที่จะเอาออกมาจับจ่ายใช้สอยได้นั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ มีบ้างงอนกันน้อยใจกันนะคะ หรือความไม่เข้าใจกันก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะนะ หรือใครบางคนนะคะ ถ้าเป็นคนโสดนะคะ อาจจะกำลังคิดถึงแฟนเก่าคิดถึงคนรักเก่าอยู่นั่นเองนะคะ สุขภาพคนวันอาทิตย์นะคะ จะมีปัญหาในเรื่องของการปวดบ่าปวดไหล่นะคะนะ ตึงๆช่วงต้นคอนะคะมาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันอาทิตย์นะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ จะมีการเริ่มต้นที่ดีจะได้รับข่าวดีนะคะ มีดวงของการได้เรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมนะคะ เรียกว่าจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนั่นเองนะคะ จะมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้นะคะ จะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นนะคะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ชาววันอาทิตย์มีโชคลาภนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถจะให้โชคนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขเจ็ดมีเลขหนึ่งและเลขห้านะคะสำหรับคนวันอาทิตย์นะคะ ต่อไปมาดูคนวันจันทร์กันบ้างนะคะ มาดูนะคะว่าชาววันจันทร์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันจันทร์สี่ถ้วยนะคะสี่ถ้วยวันนี้อาจจะมีเรื่องให้ต้องหงุดหงิดงุนง่านใจอะไรก็ไม่ได้ดังใจใครพูดจาอะไรดูเหมือนไม่ค่อยจะเข้าหูเอาเสียเลยนะคะสี่ถ้วยนี้เรียกว่าวันนี้คนวันจันทร์นะคะ ดูเหมือนจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะจู้จี้จุกจิกเจ้าระเบียบเอาแต่ใจด้วยนะคะห้าไม้เท้านะคะเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับคนเหนื่อยกับปัญหานะคะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ เรียกว่าอาจจะมีบ้างทัศนคติหรือความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันนะคะ เรียกว่าค่อยๆ ปรับเปลี่ยนทัศนคติกันไป อย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนนะคะ วันนี้นะ เรียกว่าอย่าเหวี่ยงอย่าวีนนะคะนะ จะทำอะไรให้ตั้งสติให้ใจเย็นให้รอบคอบนะคะ อย่าใช้พละกำลังอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินนะคะ หรือแก้ไขปัญหาให้ใช้สติปัญญานะคะหรือใครบางคนมีดวงของการเดินทางแบบกระทันหันด้วยนะ แบบเร่งรีบแบบแข่งขันกับเวลานะคะ เรียกว่าชาววันจันทร์วันนี้ทำอะไรดูเหมือนมันลุกลี้ลุกลนนะรีบๆเร่งๆนะคะ เดี๋ยวจะเกิดการงานเข้างานมีปัญหาอาจจะได้เรียกว่างานซ่อมงานแก้ไขอะไรพวกนี้ได้นะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรจัดการวางแผนวางระเบียบให้เป็นขั้นตอนนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ดูเหมือนคนวันจันทร์นะ เรียกว่าการเงินนี่อีลุงตุงนางเลยนะ จับแพะชนแกะเข่าซ้ายจ่ายขวาเอาตรงนี้ไปจ่ายตรงนู้นนะคะนะ เรียกว่าการเงินค่อนข้างจะหมุนนะคะ บางคนนะคะ เรียกว่ารายรับนะคะ ไม่พอกับรายจ่ายนั่นเองนะคะ ความรักนะคะ มีบ้างการทะเลาะกันความไม่เข้าใจกันนะคะ ใครที่มีปัญหากันอยู่อยากจะบอกว่าความรักยังคาราคาซังรักรักเลิกเลิกยังตัดกันไม่ขาดนะคะ ส่วนคนโสดนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ เรียกว่ายังต้องโสดต่อไปก่อนนะคะ เพราะดูเหมือนจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะช่างเลือกนะ เรียกว่าใครเข้ามาก็ไม่ถูกใจยังไม่ดีพอนะคะ ยังมองหาตัวเลือกที่ดีกว่านั่นเองนะคะ สุขภาพคนวันจันทร์นะคะ ระมัดระวังในเรื่องของ อุบัติเหตุด้วยนะ ใครที่ขับรถเองนะคะ อย่าขับรถเร็วนะ เดี๋ยวมันจะมีใบเสร็จใบสั่งรถเฉี่ยวรถชนตามมานั่นเองนะคะ รวมถึงนะคะจะเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้นะคะ อาหารการกินท้องร่วงท้องเสียปวดท้องโรคกระเพาะกรดไหลย้อนปวดประจำเดือนนะคะ มาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรคนวันจันทร์นะคะ วันนี้สามเหรียญขึ้นมานะ เรียกว่าสามเหรียญนี่เห็นไหมคะ ถ้ารูปสามเหรียญบางครั้งนะคะ จะเป็นคนที่ถือรูปแผนที่ด้วยนะ เราอาจจะต้องมีในเรื่องของการพึ่งพาโรงรับจำนำก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะสามเหรียญเป็นไพ่ของเงินหมุนมากกว่านะคะนะ เรียกว่าได้มาก็จ่ายไปต้องเคลียร์หนี้ต้องสะสางนะคะนะ แต่ยังไงวันนี้ก็ยังเอาตัวรอดได้นั่นเองนะคะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคอย่าลืมบวกหนึ่งลบหนึ่งด้วยนะคะ โชคลาภมีไหมมีเหมือนกันแต่มีไม่มากนะคะ คนวันจันทร์นะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขสี่มีเลขห้าและเลขหนึ่งนะคะสำหรับชาววันจันทร์นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันอังคารกันบ้างนะคะ มาดูนะคะว่าคนวันอังคารได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันอังคารหกดาบนะคะหกดาบมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลนะคะหรือว่าถ้ามีปัญหานะคะหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาในช่วงนี้เรียกว่าระยะเวลาจะเป็นผู้ไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาสิ่งต่างๆให้ดีขึ้นนั่นเองนะคะแฮงแมนนะอึดอัดใจนะคะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกน้ำท่วมปากนะคะบางคนอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าตกกระไดพลอยโจรถูกมัดมือชกนะคะ Magician นะคะก็เรียกว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะคนวันอังคารนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะคุณนะคะเรียกว่าไกลเกลี่ยเคลียร์ปัญหาสิ่งต่างๆได้จะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นจะได้รับข่าวดีนะคะนะรวมถึงอาจจะมีเรื่องของการพูดคุยการเจรจาการเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ Magician นะคะนะเรียกว่าปัญหาสิ่งต่างๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีได้นะคะเพียงแต่ว่าเราต้องมีในเรื่องของสติปัญญาความคิดความใจเย็นนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของการค้าขายนี่ดูเหมือนช่วงนี้นะคะคนวันอังคารนะการค้าการขายไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะมันนิ่งๆเงียบๆนะคะระมัดระวังในเรื่องของฟ้าฝนดินฟ้าอากาศด้วยนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะคนวันอังคารหาเก่งนะคะหาเก่งแต่ก็ใช้เก่งนะเรียกว่าเป็นเงินหมุนมากกว่านะคะเพราะบางคนก็เรียกว่าหนี้สินอีลุงตุงนางเลยนะต้องเคลียร์ต้องสะสางต้องแบบจ่ายอะไรพวกนี้นะคะนะแต่ก็ยังเรียกว่าหาเก่งใช้เก่งนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะคนวันอังคารนะคะนะความรักช่วงนี้รักไปช้ำไปนะคะนะรักไปเหนื่อยไปนะคะใครที่มีปัญหากันอยู่นะคะยังคาราคาซังอยู่นะคะยังตัดกันไม่ขาดนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นมีอะไรก็เรียกว่าหันมาพูดคุยกันปรับความเข้าใจกันปรับเปลี่ยนทัศนคติกันดีกว่านะคะส่วนคนโสดนะช่วงนี้นะคะถามว่ามีโอกาสที่จะพบรักไหมคนโสดมีดวงของการได้พบรักนะคะได้คู่ที่เป็นพ่อไม้หรือว่าเป็นแม่ไม้นั่นเองนะคะสุขภาพคนวันอังคารนะคะมักจะมีปัญหาในเรื่องของปอดระบบทางเดินหายใจนะคะภูมิแพ้ผื่นคันเป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบายนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของโรคประจำตัวอยู่ด้วยนะคะนะบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของไขมันเบาหวานอาจจะต้องควบคุมในเรื่องของอาหารการกินด้วยนะหรือใครบางคนนะคะมักจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะข้อเท้าข้อเข่านะคะนะจะเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้หรือว่ามดลูกก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ Magician สองใบเลยนะชาววันอังคารนะคะวันนี้นะเรียกว่าคุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะคะไกลเกลี่ยเคลียร์ปัญหาได้เป็นอย่างดีจะมีการเริ่มต้นที่ดีนะคะมีดวงของการได้เรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมให้กับตัวเองนะคะหรือใครบางคนมักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นนั่นเองนะคะส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะอยากจะบอกว่าโชคลาภมีนะคะชาววันอังคารนะตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์ตัวเลขจากหมอดูนะคะแต่ชาววันอังคารหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับคนพิการนะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะ ส่วนถ้าเป็นตัวเลขจากน้ำไพ่นะคะมีเลขหกมีเลขสามและเลขหนึ่งนะคะสำหรับชาววันอังคารนะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันพุธกันบ้างนะคะ คนวันพุธนะคะ คนวันพุธ Devil นะ มีความทะยานอยากอยากมีอยากได้ไปหมดเลยนะคะ ในช่วงนี้นะ Devil อยากทำไปหมดทุกอย่างนะคะ อยากจะลงทุนหรือว่าอยากจะประกอบธุรกิจหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนั่นเองนะคะสี่ไม้เท้าขึ้นมานะ เรียกว่าการงานโดยภาพรวมยังมีความมั่นคงดีนะคะ หรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการลงทุนร่วม ร่วมหุ้นนะคะ ประกอบธุรกิจเล็กๆภายในครอบครัวนั่นเองนะคะ Devil นี่อาหารตามสั่งทำได้นะ การค้าการขายในเรื่องของอาหารตามสั่งนะคะนะเรียกว่าสามารถที่จะทำได้หรือใครบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาๆนะคะ คนเทาๆงานเทาๆนะคะ หรือการปล่อยเงินกู้ก็ได้ด้วยนะ เด็กถือดาบนะคะนะเด็กถือดาบกับ Devil วันนี้เรามาระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะ อย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนนะ เรียกว่าบริวารลูกหลานอาจจะนำพาปัญหาความวุ่นวายใจมาให้นะคะ รวมถึงการงานนะคะ อาจจะมีบ้างนะ การถูกนินทาการให้ร้ายการใส่ร้าย หรือว่าคนที่เขามีความรู้สึกว่าหมั่นไส้อิจฉาริษยาไม่ค่อยพึงพอใจเรานั่นเองนะคะ ยังไงวันนี้ก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนี่คนวันพุธนะ ใจใหญ่สายเปย์นะคะ ใช้เงินเก่งนะ เรียกว่าเพื่อคนรักเพื่อคนในครอบครัวนั่นเองนะคะนะเอ่อพร้อมที่จะแบบ พร้อมที่จะจ่ายเนาะพร้อมที่จะเปย์นะคะนะ ยังไงก็รอบคอบรัดกุมในเรื่องของการเงินด้วยก็แล้วกันนะ แต่ถามว่าการเงินนี้คนวันพุธหาเก่งนะคะนะ ใครที่การเงินติดขัดอยู่ดวงมักจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากคนในครอบครัวนั่นเองนะคะ หรือการเงินช่วงนี้ชาววันพุธอาจจะหมดไปกับบุตรบริวารลูกหลานนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของ เอาหมอฟ้าลืมบอกไปนะ Devil กับเด็กถือดาบบางคนอาจจะมีในเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินนอกระบบเกิดขึ้นด้วยนะคะนะ เพราะฉะนั้นชาววันพุธรอบคอบในเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะนะ เรียกว่าช่วงนี้เขาเรียกว่าข้าวใหม่ปลามันนะคะนะ happy มีความสุขเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะ มีบ้างปัญหาจุกจิกหัวใจนะคะนะทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะคะรวมถึงนะคะ คนวันพุธนะ ใครที่มีกิ๊กมีคนแอบคุยอยู่ระมัดระวังคู่รักคู่ครองจะจับได้ด้วยนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดมีดวงของการได้พบรักเพศเดียวกันนะคะ หรือพบรักในสถานที่อโคจรนะคะ สถานที่กลางคืนก็ได้ด้วยนะ สุขภาพนะคะ ชาววันพุธจะเกี่ยวข้องกับ ท้องนะคะนะ ท้องร่วง ปวดท้อง ท้องเสีย อาการแห้ง อาการมึนเมานะคะ หรืออุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ เช่นมีดบาดนะคะ การลื่นการหกล้มด้วยนะคะสิบดาบนะคะ เรียกว่าวันนี้อาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีนะคะนะ ข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนเกิดขึ้นนะคะ หรือใครบางคนนะคะ เรียกว่าคนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายได้ด้วยเช่นกันนะ รวมถึงสิบดาบนะคะ ชาววันพุธหมอฟ้าแนะนำว่าให้มีในเรื่องของการบริจาคโลหิตนะคะการทำบุญกับเด็กพิการกับเด็กยากไร้นะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองด้วยนะ ใครที่เคยเกี่ยวข้องในเรื่องของการทำแท้งนะคะ อย่าลืมหมั่นไปทำบุญให้กับน้องเขาด้วยนะคะ แต่ Devil นี่ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคโชคลาภมีนะคะ ตัวเลขจากคนตายนะคะ จะให้โชคนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขห้า มีเลขสี่ และเลขหนึ่งนะคะสำหรับชาววันพุธนะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันพฤหัสกันบ้างนะคะ มาดูนะคะว่าชาววันพฤหัสได้ไพ่อะไรกันบ้างคิงถ้วยเลยนะชาววันพฤหัสเรียกว่าเป็นคนใจดีใจบุญมีน้ำใจนะคะชอบช่วยเหลือคนอื่นมักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นได้เป็นอย่างดีนะคะรวมถึงตัวเราเองนะคะเรียกว่าดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์ด้วยเช่นกันนะคะสี่ดาบนะคะช่วงนี้สถานการณ์สิ่งต่างๆนะคะอาจจะดูนิ่งๆดูเงียบๆนะคะนะเรียกว่ารอเวลาและรอโอกาสนั่นเองนะคะราชินีเหรียญใครที่กำลังมองในเรื่องของการลงทุนนะคะไม่ว่าจะทำอะไรศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีก่อนนะคะการงานวันนี้นะคะเรียกว่าโดยภาพรวมไปได้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะนะเรียกว่านิ่งๆไปได้เรื่อยๆนั่นเองนะคะใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่จะได้รับข่าวดีจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะใครที่ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารทำบัตรเครดิตสินเชื่อนะคะนะหรืออาจจะมีในเรื่องของการกู้การหยิบการยืมกันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะเรียกว่าคนวันพฤหัสนะได้คุณพ่อบ้านได้คุณแม่บ้านที่ดีเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะใครที่มีปัญหากันทะเลาะกันไม่เข้าใจกันง้อกันบ้างอย่างงอนกันนานนะคะเรียกว่าอย่ามีทิฐิต่อกันนะคะส่วนคนโสดนะคนโสดดูเหมือนช่วงนี้นะคะจะมีคนจะมีรักดีๆเข้ามาเหมือนกันแต่ดูเหมือนว่าตัวเรายังไม่พร้อมนะคะที่จะเปิดใจให้กับใครนั่นเองนะคะสุขภาพคนวันพฤหัสจะเกี่ยวข้องกับช่องปากช่องฟันนะคะนะปวดเข่าปวดข้อก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหรือในช่วงนี้นะคะตัวเราเองอาจจะมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อนอนพักรักษาตัวก็ได้ด้วยนะคะคนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายนะคะหรือตัวเราเองนะคะเรียกว่าอาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนเกิดขึ้นนะคะไพ่เก้าเหรียญมาแล้วนะชาววันพฤหัสนะคะโชคลาภนะคะการเงินที่ดีนะคะนะเกี่ยวกับอสังหานะคะนะการลงทุนการเล่นหุ้นนั่นเองนะคะนะเก้าเหรียญนี้เป็นไพ่ของการเงินที่ดีใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากคนตายจะให้โชคนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลขห้ามีเลขสี่มีเลขศูนย์นะคะที่จะให้โชคนะคะสำหรับชาววันพฤหัสนะคะ ต่อไปมาดูคนวันศุกร์กันบ้างนะคะ มาดูนะคะว่าคนวันศุกร์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันศุกร์นี้สามถ้วยขึ้นมาเลยนะกินทานอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์นะคะงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองงานปาร์ตี้งานสังสรรค์นะคะเรียกว่าจะได้รับข่าวดีนั่นเองนะคะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะในวันนี้จะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นด้วยนะคะจัสติกนะคะจะเกี่ยวข้องกับเอกสารหนังสือสัญญาข้อตกลงสิ่งต่างๆนะคะนะก็เรียกว่าการงานนะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะบางคนมีดวงของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นนะบางคนมีในเรื่องของการได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะนะเรียกว่าใครที่ตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะส่วนใครที่ประกอบธุรกิจในเรื่องของการค้าขายนี่ก็เรียกว่าจะมีลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอดเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะการเงินนะคะคนวันศุกร์หาเก่งนะแต่ก็ใช้เก่งนะคะเพราะฉะนั้นจัดการวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะนะเรียกว่าการเงินช่วงนี้ยังเอาตัวรอดได้ยังมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสามถ้วยนี้เรียกว่าเป็นความรักที่ดีนะคะนะสามถ้วยเด็กถือไม้เท้านะคะเป็นความรักที่ดีหรือใครบางคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะมีดวงของการตั้งครรภ์การให้กำเนิดมีสมาชิกใหม่เพิ่มนะคะบางคนมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะอาจจะมีในเรื่องของการจดทะเบียนกันเกิดขึ้นก็ได้ด้วยนะคนโสดมีเกณฑ์สละโสดนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันศุกร์จะเกี่ยวข้องกับไตกระเพาะปัสสาวะนะคะนะวันนี้ทานน้ำเยอะๆนะคะคนวันศุกร์นะแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นด้วยนะคะชาววันศุกร์นะเรียกว่ายิ่งเครียดยิ่งกินนะคะนะราชินีถ้วยนะคะเรียกว่า สาวๆทั้งหลายนะคะสาวๆหนุ่มๆใครที่รอคอยความรักดีๆนะคะเรียกว่าจะมีรักดีๆเข้ามานะคะราชินีถ้วยนะคะช่วงนี้ไม่ว่าจะทำอะไรต้องใจเย็นต้องรู้จักที่จะรอเวลาและรอโอกาสด้วยนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะคนวันศุกร์ตัวเลขจากเด็กตัวเลขจากกุมารตัวเลขจากบัตรประชาชนหรือเอกสารนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลขสามมีเลขหนึ่งและเลขหนึ่งนะคะสำหรับคนวันศุกร์นะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันเสาร์กันบ้างนะ มาดูนะคะว่าคนวันเสาร์ได้ไพ่อะไรกันบ้างคนวันเสาร์แปดถ้วยนะคะแปดถ้วยช่วงนี้นอนดึกดึกดื่นดื่นนะคะทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำกันเลยทีเดียวนะบางคนเดินทางกันแต่เช้ามืดนะคะนะแปดถ้วยนี่เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียในเรื่องของการทำงานนะคะแปดไม้เท้านะคะความรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างนะคะวันนี้จัดการวางแผนให้ดีในเรื่องของการงานนะคะนะหรือใครหรือใครที่รอในเรื่องของการงานอยู่นะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีด้วยนะคะ Tower นะคะ Tower ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องในเรื่องของงานรับเหมางานก่อสร้างงานทุบตึกงานขายประกันนะคะ หรืองานเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นงานวิศวกรก็ได้นะเรียกว่าถูกโฉลกกับดวงของตัวท่านนะคะมีดวงของการได้รับงานโครงการใหญ่ๆนะคะได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแต่ใครบางคนมีดวงของการโยกย้ายเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยโยกย้ายที่ทำงานนะคะ เรียกว่าการงานช่วงนี้คนวันเสาร์รอบคอบในเรื่องของตัวเลขเอกสารนะคะนะอาจจะต้องนำงานเก่าขึ้นมาแก้นะคะขึ้นมาเคลียร์ขึ้นมาสะสางนะคะเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการรื้อการค้นการแก้ไขกันใหม่นั่นเองนะหรือเครื่องมือสื่อสารเครื่องใช้สำนักงานอาจจะมีเหตุให้ต้องพังให้ต้องซ่อมนะคะทำให้การงานมันดูติดขัดนะคะนะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะบางคนนัดกับลูกค้าเอาไว้อาจจะมีในเรื่องของการถูกยกเลิกหรือว่าแคนเซิลด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคนวันเสาร์หาเก่งนะคะแปดไม้เท้าหาเก่งนะแต่ก็ใช้เก่งด้วยเช่นกันนะคะนะเพราะฉะนั้นจัดการนะคะวางแผนระเบียบในเรื่องของการเงินให้ดีด้วยนะคะบางคนมีเหตุให้ต้องเสียเงินโดยที่บางครั้งเราไม่คาดคิดนะคะบางคนหมดไปหมดไปกับการซ่อมบ้านนะคะซ่อมแซมที่อยู่ที่อาศัยนะคะก็ได้ด้วยนะเรียกว่าบางคนรายรับไม่ค่อยพอกับรายจ่ายเลยเหมือนกันนะการเงินค่อนข้างจะหมุนนะคะคนวันเสาร์นะแต่เอาตัวรอดได้ค่ะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ คนวันเสาร์นะ ช่วงนี้ความรักดูห่างเหินหมางเมินกันนะคะ เรียกว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันด้วยภาระด้วยหน้าที่นะคะนะ บางคนนอนบ้านเดียวกันน่ะ แต่ว่านอนหันหลังให้กันนะคะนะ หรือบางคนทำงานเข้ากะนะคะนะทำให้แบบไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ อาจจะมีบ้างการกระทบกระทั่งกันมีปัญหากันนะคะ มีเอ่อเรียกว่ามีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะส่วนคนโสดนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องโสดต่อไปก่อนนะ ดูเหมือนคนโสดจะโฟกัสไปในเรื่องของการงานการเรียนเป็นหลักนะคะ สุขภาพนะคะ คนวันเสาร์จะเกี่ยวข้องกับความดันไมเกรนนะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับท้องลำไส้ด้วยนะคะนะ การปวดท้องนะคะ ท้องร่วงท้องเสีย บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเป็นฝีเป็นหนองเป็นแผลผุพอง หรือว่าการเป็นร้อนในนั่นเองนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของฟืนไฟด้วยนะคะ ช่วงนี้ดูให้ดีนะคะนะ ฟืนไฟมันอาจจะเกิดเอ่ออะไรที่ทำให้เราตกอกตกใจเกิดขึ้นได้นะ เพราะเช้าวันเสาร์วันนี้มี Tower นะคะ อาจจะมีเรื่องที่แบบทำให้เราตกอกตกใจในหลายๆเรื่องนะคะนะ เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ให้รอบคอบให้มีความระมัดระวังนะคะ รวมถึงให้ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะนะ Tower ขึ้นมานี้เรียกว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลานะคะ Temperance นะคะ Temperance นี่ Temperance Tower แปดถ้วยนี่มีดวงของการโยกย้ายเกิดขึ้นนะ มีการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ หรือในองค์กรในหน่วยงานอาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนแผนงานนะคะ เปลี่ยนระบบงานสิ่งต่างๆนะคะ ตัวเราก็ต้องพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ ให้ทันกับสภาวะให้ทันกับสถานการณ์นะคะ ให้ทันกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะนะ อย่า อย่าเป็นคนที่ทิฏฐิสูง อย่าเป็นคนที่เอาแต่ใจนะคะ อย่ายึดมั่นในอุดมคติมากจนเกินไปนะคะนะ ต้อง ต้องรู้หลบเป็นหลีกด้วยนะคะ ส่วนชาววันเสาร์ถ้าถามถึงโชคลาภนะคะ คนวันเสาร์โชคลาภมีกับงานมากกว่านะ แต่ถ้าใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะนะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะบ้านเลขที่เก่าๆ ตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์นะคะ สลับไปสลับมาให้ดี หรือตัวเลขจากความฝันนะคะ ชาววันเสาร์หมอฟ้าแนะนำว่าให้ทำบุญก่อนการเสี่ยงโชคนะ ทำบุญโดยการเติมน้ำมันตะเกียงนะคะนะ สร้างเมรุนะคะนะ หรือทำบุญกับคนที่เขายากไร้ด้อยโอกาสกว่า ทำบุญกับมูลนิธิสิ่งต่างๆก็ได้ด้วยนะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวท่านเองนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะ มีเลขแปด มีเลขแปด และเลขหกนะคะ สำหรับชาววันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ สำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวันนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ